ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมนัทนะครับจากเพจ Number9 Option นะครับเราก็จะมาเทรดตาม Signal นะครับก็คือผมเทรดตามตัวผมเองนั่นแหละครับเนาะก็คือว่าผมเทรดไปด้วยแล้วก็ปล่อย Signal ในกลุ่มด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะแทรกรูปเข้ามาในวิดีโอนี้นะครับว่าผมบอกยังไงนะครับในกลุ่ม VIP Signal นะครับเนาะโอเคนะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้ผมกำลังมองกราฟอยู่นะครับว่าโอเค เราจะกดขึ้นกดลงตรงไหนนะครับผมขออนุญาตตีเส้นก่อนนะครับอันดับแรก ที่ผมตีนี่คือเส้น trend line นะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเป็นเทรนย่อยนะครับเทรนย่อยขาขึ้น โอเคณจังหวะนี้คือผมก็จะกด call ขึ้นไปนะครับรอมันย่อลงมานิดนึงนะครับ โอเค สักครู่นะครับ แท่งเขียวมันกินแท่งแดงไป2แท่งนะครับมันมีโอกาสขึ้นมากกว่านะครับโอเคนะครับรอมันย่อลงมา โอเค ผมขอเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเส้น AR นะครับก็คือว่าจะมีจุด High จุด Low เนาะ มันก็จะมีจุด High จุด Low จุด Low จุด High อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไอ้เส้นสีขาวเนี่ยเป็นเส้นขาวใหญ่เนี่ยเป็น เส้น trend line เนาะคือจะเป็นจุด low จุด low จุด low อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ มารอลุ้นกันนะครับไม้นี้ว่าจะ win หรือเปล่าเนาะ โอเค นี่ผมก็คลิปนี้ก็เป็นการที่เราฝากไป100เหรียญเนาะแล้วก็ลองปั้นไม้ละ5เหรียญ ไปนะครับโอเค อาจจะมีแบบไม้หนักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ โอเค ยังวินอยู่นะครับ อันนี้มองได้ว่ามันทะลุ breakout ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วมันกลับลงมาเป็นจังหวะ pullback เราก็กด call ขึ้นไปได้เลย ชื่อใครวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะครับ นึกว่าชื่อคนในคลาสเรียนเนาะ โอเคก็ win ไปนะครับไม้นี้ โอเคนะครับรอสักครู่เปลี่ยนกราฟสักครู่นะครับ โอเค อันนี้เป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับ มันหลุด breakout มาแล้วมันก็ลงมายาวเลยนะครับเราก็จะหาจังหวะ put กันนะครับโอเค เราก็เก็บไว้ในใจก่อนแล้วเราก็ไปดูกราฟอื่นก่อนนะครับ เผื่อกลับมาปุ๊บโอเคเราได้จังหวะที่ดีเราก็กดได้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเทรนย่อยขาขึ้น ซึ่งเทรนหลักเป็นขาลงเนาะ ก่อนนะครับ รอสักครู่รอแรงนะครับ จังหวะนี้ผมพิมพ์ในโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็เลยว่าช้านิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ผมก็จะรอเป็นย่อขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเค คือ OTC เนี่ยนิสัยมันก็คือว่ามันจะ ย่อนิดย่อหน่อย มันก็จะไปละ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมขอตีเส้น trend line นะครับ เส้นนี้คือเส้น trend line เส้น trend line ยังไงนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามันเกิดยังไงนะครับ พี่ๆลองจินตนาการดูนะว่า มันเป็นจุด low จุด low จุด low มาปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็ทะลุลงมาถูกไหมครับ ทะลุลงมาปุ๊บ แล้วมันก็กลับขึ้นไปใหม่แท่งเขียว2แท่ง แล้วมันก็เกิดแท่งแดงนะครับ พอแท่งแดงปุ๊บ เราก็กด put ในแท่งนี้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวะ pull back เนาะ มันลงมาแล้ว แล้วมันก็ขึ้นไปชนเส้น trend line อีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็ลงมานะครับ ลองจินตนาการเนาะ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เฉียดฉิวมาก นะครับ โอเค ก็ยัง win อยู่นะครับ เมื่อเป็นเทรนลงเนี่ย แล้วเราหาจังหวะในการ put เนี่ย มันก็จะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ แต่ บางครั้งเนี่ยผมรีบเกินไปเห็นไหมครับ แท่งถัดไปเนี่ยมันอาจจะลงมาแรงก็ได้ คือแท่งที่ผมเข้าเนี่ย มันอาจจะเป็นแท่งพักเนาะ ตอนนี้ผมขออนุญาตเปิด เงินก่อนนะครับ ผมลืมเปิดนะครับ ว่าผมฝาก100เหรียญเนี่ย จะปั้นไปได้เท่าไหร่เนาะ ก็จะไม่เกิน limit นี่แหละ5เหรียญ10เหรียญนี่แหละครับ โอเค ตอนนี้ก็หาคู่เงินที่เล่นได้นะครับ สักคู่หนึ่งนะครับ โอเค เทรนใหญ่นี่ก็คือเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นขาขึ้นแล้ว เราแค่รอจังหวะมันนะครับ เก็บไว้ในใจเหมือนเดิม โอเค โอ้ อันนี้ลงมาไกลเลยนะครับ ลงมาไกลเลย อันนี้ที่เราตีไว้มันยังวิ่งตามนี้อยู่นะครับ รอสักครู่เนาะ ผมขอลบเส้นหนึ่งเนาะ มันจะได้มองชัดๆนะครับ โอ้เทรนขึ้นแบบชันมากนะครับ มันจะทะลุลงมาหรือจะกลับขึ้นไปนะครับ ต้องรอดูนะครับ รอ แต่เส้น SMA5 ตอนนี้มันกำลังจะโค้งลงมาถูกไหมครับ เมื่อมันกำลังจะโค้งลงมาแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะลงอยู่นะครับ ถ้ามัน SMA5 มันตั้งเส้นขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย มันมีโอกาสขึ้น โอเค ผมก็จะรออยู่แท่งนี้แหละครับว่ามันจะลงหรือจะขึ้นเนาะ SMA5 แบบนี้นะครับ ที่ผมกดขึ้นไปเนี่ยก็คือว่า ลองนะครับลองเสี่ยงดูเพราะว่าเส้น SMA5 เนี่ยมันมีโอกาสแนวโน้มที่มันจะขึ้นนะครับ แล้วก็ เส้น trend line เนี่ย มันเป็นเทรนชันมากเทรนขึ้นชันมากนะครับผมก็เลยกล้าที่จะกดขึ้นนะครับ ต้องรอดูว่าชนะหรือเปล่าเนาะไม้นี้ แต่เทรนหลักเนี่ยมันเป็นเทรนลงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับที่มันอาจจะทุบแดงลงมาได้นะครับ เราก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้ด้วย แล้วก็เรื่องจุดเข้าเนี่ยก็คือว่าถ้าได้จุดเข้าที่ดีนะฮะ ถ้าได้จุดเข้าที่ดีปุ๊บ อย่างนี้นะครับเราก็จะมีโอกาส win มากนะครับแต่เมื่อเราเข้าไปปุ๊บแล้วมันไปติดปลายแท่งเทียนอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสจะแพ้ถูกไหมครับเราก็ต้องรอจังหวะดีเนาะจังหวะย่อ โอเค win นะครับไม้นี้ โอเค ตอนนี้เครื่องเริ่มติดแล้วครับก็คือว่าลองเล่นมาสักแป๊บเนาะ เครื่องเริ่มติดแล้ว อันนี้ใต้เส้นนะครับใต้เส้น SMA5 ปล่อยไปก่อนเนาะ อันนี้กลับมาแล้ว โหนี่แท่งเขียวเยอะมากครับตรงนี้ มีแรงซื้อเยอะมาก อันนี้ก็มีแรงขายเยอะนะครับ เก็บไว้ในใจก่อน โอเคนะครับรอจังหวะตรงนี้นะครับ ผมขอใส่เงินเป็น 13.5 นะครับคือให้มันแบบ เราเล่นกำไรก่อนประมาณนี้นะครับเราได้กำไรมาเราก็เล่นกำไรเนาะ ถ้ามันเสียเราก็คิดใหม่อีกทีนะครับว่าเราจะ สู้กำไรไหมเราจะยอมขาดทุนไหม นะครับ ก็จะเป็น MM แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะสำหรับผมก็คือว่าผมก็จะใส่กำไรไปก่อนถ้ามันได้ขึ้นมาผมก็ใส่กำไรต่อนะครับแต่ถ้ามันเสียเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าผมอาจแบบเฮ้ย100 เหรียญเนี่ยผมจะ ยังไงอ่ะจะรักษาไว้ให้เล่นได้หลายๆวันนะโอเคผมก็จะไม่ตามกำไรแล้วนะครับแต่ถ้าผมคิดว่า100 เหรียญเนี่ยผมพี่จะยอมเสียละจะยอมขาดทุนนิดนึงละผมก็จะตามกำไรกลับมานะครับซึ่งถ้าตามกำไรกลับมาได้เนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เงินมากขึ้นนะครับ โอเคแต่จังหวะนี้ต้องแม่นพอสมควรนะครับที่เราจะตามกลับมาเนาะเพราะว่า ถ้าไม่แม่นเนี่ย โอกาสที่จะล้างก็มีสูงนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ต้องลองฝึกฝนกันดูนะครับการจัดการเงินต่างๆเนาะ โอเคอันนี้ก็ รอมันเบรกเอาลงมานะครับ โอเคอันนี้ก็กลับตามเทรนเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นตลาด OTC วันอาทิตย์เนี่ย มันก็จะ วิ่งแรงๆนิดนึง แต่สำหรับที่ผมเล่นมาเนี่ยวันนี้ หลายๆวันเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับ แต่ทำไมวันนี้ไม่รู้ว่ามันเล่นง่าย หรือมันคิดไปเองไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามันเล่นง่าย ง่ายกว่า แต่หลายครั้งนะครับ ที่เป็นวันอาทิตย์เนาะ ซึ่งวันนี้รู้สึกว่าง่ายจริงๆ บางครั้งมันง่ายกว่าวันธรรมดานะครับ หรือผมชอบก็ไม่รู้เนาะ เพราะผมชอบเทรด OTC 100% มันเยอะนะครับ ผมสนใจคู่เงิน USD CHF แล้วครับ ประมาณว่าแท่งเนี้ย มันทะลุเบรกเอาลงมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะรอจังหวะที่เราจะกดพุทลงมาเนาะ เป็นตามเทรนของมัน เทรนหลักก็คือเทรนลง รอสักครู่นะครับ ทุกออเดอร์ที่ผมกดไปเนี่ยก็คือว่า เป็นจังหวะตามสัญญาณหมดเลยเนาะ โอเค เอ้เด้งกลับไป รอสักครู่นะครับ คือบางครั้งเนี่ยการเทรดกับสัญญาณเนี่ยเราก็ต้องมองล่วงหน้าก่อนนะครับว่า มันจะลงจะขึ้นนะครับ คือการมองล่วงหน้าเนี้ยมันก็ ต้องใช้ เทคนิคค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ ที่เราจะมองล่วงหน้ามันเนาะ อันนี้ผมจะกดคอขึ้นไปนะครับ สังเกตว่ามันกินไป2แท่งนะครับ เหมือนแท่งก่อนหน้าเนาะ สังเกตไหมครับว่ามันกินไปปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับ ผมก็ลองกดดูเลย นะครับ คือไม่รีรออะไรเลยครับ ไม่รอมันย่อไม่รออะไรเลยเนาะ กดไปเลยนะครับ คือไม้นี้บอกเลยว่าค่อนข้างเริ่มใจร้อนแล้วนะครับ เพราะว่า เริ่มแบบ ไอ้ ไม้เริ่มขนาดหนักขึ้นนะครับ ที่ซูมไป5วิเนี่ยก็คือว่าถ้ามันมีโอกาสแท่งเขียวใหญ่ๆเนี่ย ผมก็โล่งใจละ แต่ตอนนี้แท่งเขียวมัน ไม่ชนะไอ้เส้น SMA5 เลยครับ ผมก็เลยโอ้ยปล่อยมันไปเถอะครับ แบบนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันใหม่ แต่ถ้าเจอแท่งแบบนี้มันขึ้นไปแล้วมันเทสลงมาอย่างนี้นะครับ ตัดใจได้แล้วครับว่ายังไงก็แพ้นะครับเนาะ แต่ไม่แน่นะครับ บางครั้งอาจจะพุ่งชนะเลยก็มี โอเคนะครับ อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะตามกำไรกลับมานะครับ เพราะว่าถ้าผมตามกำไรกลับมาปุ๊บ ผมก็จะได้กำไรอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จะได้ถอนได้ด้วยเนาะ โอเค แต่ผมตามกำไรเนี่ย ผมจะตามแค่1ไม้นะครับ ผมจะยอมขาดทุนที่80เหรียญ เฮ้ยไม่ใช่ ขาดทุนที่20เหรียญนะครับ จากทุน100เหรียญเนาะ เราก็จะเหลือประมาณ80เหรียญ โอเคนะครับ ผมก็ต้องพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเข้าตรงไหน เพราะว่าการที่เราจะกดไอทุนเนี่ยมันเริ่มที่จะเก่งขึ้นมาแล้วนะครับว่าเฮ้ยนี่มันทุนนะ เราจะขาดทุนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมองเริ่มคิดแล้วครับว่า เราจะล้างพอร์ตหรือเปล่าเนาะ โอเคภาพซ้ำๆจะกลับมาหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ มันทะลุ breakout นะครับแต่ไส้มัน เทรนลง คือผมจะย่อกลับไปดูเทรนใหญ่ๆก่อนนะครับว่าถ้าเราจะกดลงเนี่ยเทรนใหญ่มันลงหรือเปล่า ถ้ามันลงโอเคผมกดลง นะครับ แล้วก็ต้องบวกกับจังหวะที่ว่า breakout บ้าง pullback บ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะกดลงได้ทุกเมื่อเนาะ โอเคนะครับผมกดลงไปเลยครับไม้นี้ นี่เห็นไหมครับเราก็เหลืออยู่80เหรียญละ โอเคนะครับมาลุ้นกันเนาะ โอเคใน5วิเนี่ยมัน breakout ชัดเจนนะครับสังเกตดูดีๆเนาะมันทะลุ breakout ขึ้นมาแล้วมันกลับไป pullback นะครับ โอเคแท่งนี้เรามีโอกาส win อยู่นะครับ โอเค โอเคนะครับ win breakout ไป เมื่อผมได้มาทั้งหมด 17.80 แล้วนะครับผมก็จะกดกำไรต่อนะครับเพราะว่า แน่นอน ผมก็จะเหลือแค่ทุนไว้ ถ้าผมชนะ ผมก็ได้ไปต่อ โอเคนะครับแต่การชนะอีกครั้งเนี่ยเราต้อง พิจารณาดีๆละ มาเริ่มกันเลยนะครับ 17.80 โอเคนะครับ เราอยู่กับคู่เงิน NZD USD นะครับ ซึ่งออเดอร์นี้ผมไม่ได้ไปบอก sig นะครับใน signal ในกลุ่มเนาะผมเป็นการกดเองนะครับเพราะว่า ผมบอกเป็นช่วงนะครับนะช่วงละ5 signal โอเค นี่ผมก็ไปจังหวะที่เล่นเองนะครับ ก็จะได้ไม่เก่งละว่า กำไรเอามาเล่นเงี้ยเราจะเสียหรือเปล่าเนาะเราก็ปล่อยมันไปนะครับ จังหวะนี้ที่ผมกดเนี่ยก็คือว่าเทรนหลักเนี่ยมันเป็นเทรนลง แล้วมันประเด็นที่2ก็คือว่ามันอยู่ใต้เส้นนะครับ โอเคพออยู่ใต้เส้นปุ๊บผมก็เลยกดลงเลยนะครับ ไอ้จังหวะตรงนี้แหละเราจะเสียวนิดนึงนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะ มันยังมีแรงซื้ออยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ แท่งใหญ่ๆอยู่สังเกตดูได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ win ไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จบกำไรไปที่ 33 เหรียญนะครับ จากทุน 100 เนาะก็ กำไรอยู่ที่ ทุนหายไปอยู่ที่ 20 ต่ำสุดก็คือต่ำสุดลบ 20 มากสุดอยู่ที่ 33 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับฟังจนจบเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทางเพจ Number9 Option ของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube นะครับ ช่อง Number9 Option เนาะ ก็ ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรานะครับ แล้วก็มีคลิปใหม่มานะครับ ก็คือว่า TSR Analysis 20 นาทีกำไร 600%นะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ